สวัสดีค่ะกลับมากินในเกม Minecraft อีกแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะมาหาอะไรสร้างเล่นใน Minecraft Story นะคะ คราวนี้เราก็จะมาแบบว่าทำเรื่อง Story เรื่องราวนะคะ ก็จะเป็นซีรีส์นี้แหละ ซีรีส์ที่บอกว่าสร้างบ้านกากไปนะคะ ก็ใช้เป็นซีรีส์ที่เราจะมาทำ Story ในวันนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นเราจะมาสร้างของค่ะ วันนี้เราจะมาถือว่าเป็นการสร้างของอะไรดีสร้าง สร้างประมาณว่า สร้างซูเปอร์มาร์เก็ตไหมซุปเอา เอาเป็นแมคโดนัลล์มินิก็ได้นะคะ อันแบบเล็กๆเนาะ โอเค เราไปนอนก่อนดีกว่า เพราะนี่มันก็มืดแล้ว ที่นอนแบบหรูหราอลังการ คือนักกี้เองนี่ก็วันนี้นะคะ คือป่วยอะป่วย ป่วยก็เลยจะต้องแบบว่าหยุดพักการลงคลิปซะหน่อย โอเค ก่อนแรกเลยนะคะ เราก็จะสร้างทางก่อน แล้วแน่นอนมีสี นี้สี นั้นเราจะลองสร้างแบบเป็นร้านซูเปอร์มาร์เก็ตของเราเองนะคะ ก็จะลองเปิดขาย โอเค แล้วเรากดนี่ใช้นี่เลย ใช้แต่ละอย่าง ใช้ของไปเรื่อย โอเค โอเค เราก็จะต้องทำเป็นทางเดินของเมือง มันเป็นเมืองที่เราจะต้องปกครองและคุมดูแล และเมื่อฉะนั้นเราจะต้องทำส่วนอื่นด้วยนะ นี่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  ส่วนอื่น นี่ โอเค ทำเป็นแบบว่าทางเดินมาไล่อะไรประมาณนั้น โอเค ทางไหนไม่มีทางเราก็จะทำให้มันเป็นทางนะคะ ทางนี้ไม่มีบ้าน ไม่มีประตูบ้านเนาะ ฉันได้เลยนะ เอาขึ้นมา จะขึ้นลงไปทำอะไรเนี่ย ขึ้นมาดิ เอาขึ้นไม่ได้ ขึ้น ขึ้นไป ขึ้นห้อง จะขึ้นไหม โอเค อืม โอเคประมาณนี้ก็แล้วกันเราไปสร้างซูเปอร์มาร์เก็ตของเราดีกว่า อืม โอเค ขอยึดที่ตรงนี้เป็นที่คุมก็แล้วกัน อืม หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ สามคูณสาม นี่ขุดไว้เลยเจาะสามคูณสาม โอเค หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอเค เจาะ เจาะเพื่อวางรู เป็นรูเล็กๆนะ โอเค ประมาณนี้ เป็นแบบว่า ร้าน ร้านของเรานะคะ ที่เราจะมาทำแบบว่า ร้านสรรพสินค้าเพื่อให้บวกว่า ให้เมืองนี้นะคะ เมืองยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยว่าเมืองจะชื่อว่าอะไร โอเคนะคะ เราก็จะวางของสลับกัน นี่ สุดยอดปะล่ะ อัตตปะละให้ นี่มันต้องแบบนี้ นี่นี่ แกแก โอเค แล้วของที่เราจะมาปิดก็คือ <coughs> อันนี้ก็แล้วกันดูสีโอเคดี สีสวย อืม โอเคนะคะ ก็ดูแบบเป็นพื้นที่ของร้านแมคโดนัลล์ เราจองไว้แล้วนะคะ เขียนได้เลย จอง แล้ว เขียนบายด้วย โอเค จองแล้วบายนักกี้
แม่แม่กินอะไร
แล้วก็จะสร้างร้านของเรา เป็นร้านแนวสีดำ อืม ดีไหมเอ่ย หรือว่าจะสร้างภายนอกร้านเป็นสีอื่น <coughs> อืม เป็นสีส้ม เราจะทำเป็นร้านเล็กๆนะคะ ที่ไม่มีอะไรมาก ที่ก็น่าน่ารักน่ารักเล็กๆคิคุนะคะ แล้วเราก็ต้องสร้างประตูเปิดไว้สองทาง นี่ประตูเปิดปิด อืม เป็นร้านนะคะ โอเค ประมาณนี้ ชึบชึบ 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 แล้วก็ วาง อือหือ ว้าว ร้านของเรานี่จะต้องสวยมากๆแน่ๆ แต่อันเล็กไปหน่อย มันเป็นร้านเล็กๆนะ <coughs> ร้านเล็กๆที่ไม่ค่อยมีอะไร เท่าไหร่ <coughs> โอเค ร้านเราก็ดูไม่ค่อยมีอะไร ก็โอเคนะคะ ร้านของเรา เป็นร้านแบบเล็กๆ ดูไม่ค่อยมีอะไรมาก เป็นร้านแบบสบายๆ มานั่งซื้อของ นี่ โอเค ร้านก็จะต้องมีไฟติดด้วย วันนี้เราจะใช้ไฟเป็นท็อตนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว ไอ้นี่มันถ้าเกิดเราซื้ออีกแบบหนึ่ง มันจะมาเป็นกินที่กิน ทิศกินทางของเรา นี่โอเค ร้านนะคะ โอเคเราสร้างส่วนในกันก่อนดีกว่า โอเคเราจะมาสร้างกันเลยนะคะ นี่ ส่วน ส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแคชเชียร์ แคชเชียร์เราก็จะใส่ เอ็น พี ซี เพิ่มไปนะคะ ที่แคชเชียร์ก็จะบอกว่า ชึบ นี่ มี มีแบบ ไอ้นี่ซะหน่อย นี่ เอ็น พี ซี ลงไป ตี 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 ไม่ลงอีก ไป ไป ลงมาในเนี้ย เออ ลงไป โอเคนะคะ ก็จะเป็นแคชเชียร์เนาะ เป็นร้านขาย ดอกไม้ ร้านขายดอกไม้นะคะแบบแบบว่า มีดอกไม้ มีดอกไม้ใช่ดอกไม้นะ ก็จะเป็นร้านขายดอกไม้นะคะ ดอกไม้เล็กๆน้อยๆ โอเค เป็นแบบว่าของฝากเนาะ เผื่อแบบพวก เอ็น พี ซี ที่เป็น เอ็น พี ซี มันจะซื้อได้นะ <coughs> โอเค เก็บเปิดตรงนี้แป๊บ โอเคนะนาย ฉันจะขอมอบหน้าที่นี้ให้นาย ขออนุญาตถอดเสื้อนะครับ โอเค ลงไป โน ก็อุตส่าห์มอบ หน้าที่หน้าหน้าไม้เอ้ย หมายที่ไอ้ที่หมาย เราอุตส่าห์มอบหน้าที่ให้มันแล้วมันก็ไม่รับนะคะ เอาใหม่เอาอีกตัว ยังไม่พอ นี่ เราจะต้องบินแล้วก็ใส่ โอเค ประมาณนี้ สองแคชเชียร์ สองคน นี่ เรามีแบบว่า อันนี้สมมุติก็เป็นแคชเชียร์ เป็นที่คิดเงินเนาะ โอเค สำหรับร้านดอกไม้ของเราใช้เวลาไป สิบเอ็ด นาทีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นักกี้ ทำคลิป <coughs> ทำคลิป <coughs> ต่อไปด้วยนะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเราจะมาทำการปักไฟทั่วเมือง